สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิดาภา โพธิจักร วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง จรรยาบรรณวิชาชีพค่ะ ความหมายจรรยาบรรณวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพคือประมวลความประพฤติและข้อบังคับที่ผู้ประกอบวิชาชีพกำหนดขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างถูกต้องและมีมาตรฐาน เพื่อรักษาเกียรติยศ ชื่อเสียง และสถานะของวิชาชีพนั้นๆ ความหมายจรรยาบรรณวิชาชีพบัญชี จรรยาบรรณวิชาชีพบัญชี คือหลักการที่กำหนดความประพฤติและวิธีปฏิบัติงานของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลงานมีความน่าเชื่อถือ เป็นมืออาชีพ และมีคุณภาพ เพื่อรักษาความเชื่อมั่นจากผู้รับบริการ และส่งเสริมความโปร่งใส เป็นอิสระ และซื่อสัตย์ในการทำงาน ความหมายจรรยาบรรณผู้บริหารองค์กร จรรยาบรรณผู้บริหารองค์กร คือชุดของหลักการแนวปฏิบัติและมาตรฐานทางจริยธรรมที่กำหนดให้ผู้บริหารต้องยึดมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างซื่อสัตย์ สุจริต โปร่งใส เป็นธรรม และมีความรับผิดชอบต่อองค์กร ผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย รวมถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงาน ความหมายจรรยาบรรณโปรแกรมเมอร์ จรรยาบรรณโปรแกรมเมอร์ คือชุดของหลักการปฏิบัติทางจริยธรรมที่โปรแกรมเมอร์ควรยึดถือในการทำงาน เพื่อให้มั่นใจว่าการเขียนโปรแกรมและใช้เทคโนโลยีเป็นไปอย่างถูกต้อง สร้างสรรค์ และไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นและสังคม จรรยาบรรณผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี คือหลักการที่กำหนดความประพฤติและมาตรฐานในการปฏิบัติงานของนักบัญชี เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือและความเป็นมืออาชีพของวิชาชีพ ประกอบด้วยหลักการสำคัญ เช่น ความซื่อสัตย์สุจริต ความเที่ยงธรรม และความเป็นอิสระ คุณสมบัติของนักบัญชีที่ดีประกอบด้วย ความซื่อสัตย์และความเป็นมืออาชีพ ซึ่งรวมถึงความละเอียดรอบคอบในการทำงาน การรักษาความลับขององค์กร และการมีความรู้ความสามารถทางบัญชีที่แม่นยำ นอกจากนี้ยังต้องมีทักษะการแก้ปัญหาและการสื่อสารที่ดีอีกด้วย ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ